วันนี้มาอยู่กับผม สุทธิพงษ์ว่องวิ่งนะครับ กับรายการ pointblank in the th dot com นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอน การลงชื่อเข้าใช้ truewifi นะครับ กดตอนแรกก็เข้าไปนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็กด Home ครับมาอย่างนี้ครับ รอก่อนนะครับ กด Home อีกรอบนึงครับปึ๊บ นี่ครับมันจะเป็นมันจะเป็นมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บขึ้นให้นะครับปึ๊บครับ ผมจะใส่อีเมลกับ password ของผมลงไปนะครับ ขอไม่ขอ ก็ ถ้าใคร อยากเล่นหรืออยากทำอะไรก็กดตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ แต่ของผมมีอยู่แล้วนะครับผมก็ใส่อีเมลนี้ไปเลยนะครับ อีเมลเบอร์นะครับ แหลกนะครับหลายวิดีโอ นะครับ แล้วก็มาอีกรอบนะครับ แล้วถ้าสมมติใครที่ยังไม่ได้ครับ หรือว่าเพิ่งลงชื่อเข้าใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ทำ แบบเนี่ยครับผมจะสอนครับ เนี่ยถ้าคุณยังไม่ได้นะคุณต้องกดไปที่ตรงนี้ นะครับ ไม่มากไม่นาน ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ ก็เดี๋ยวคุณก็ได้แล้วครับ ผมมีอย่างนี้ครับ ก็ถ้าใครมองเลขทันก็ผมก็จะ ให้ใช้อีเมลของผมแทนหรือก็แล้วก็ password รหัสผ่านแทนนะครับ แบบนิดนึงนะครับ อ่ะก็ จบขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้แล้วครับ truewifi ฟรีนะครับ ถ้าใครเจอก็ทำแบบนี้ได้นะครับ เฉพาะซิม TrueMove เท่านั้นนะครับ หรือใครที่อยากจะเล่นแบบเล่นนานๆนะครับ ผมแนะนำผมไม่แนะนำเลยครับ คือว่า ถ้าสมมติคุณมีตังค์อยู่หกสิบบาทนะครับ คุณ wifi นี่มันฟรีสิบห้านาทีนะครับ คุณผ่านมาไม่ถ้าคุณเล่นเพลินเกินสิบห้านาทีนะครับ คุณก็ ตัง เงินมือถือของคุณอะที่เติมมามันก็จะหมดไป นะครับมันก็ ผมแนะนำเลยแล้วกัน คุณต้องรอเงินมือถือหมดนะครับ เงินโทรศัพท์ของคุณหมดนั่นเองนะซิมนะครับหมด ก็ ถ้าคุณไม่อยากเสียตังค์อ่ะ คุณก็ทำตามผมแล้วกันนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ